ชมรมแพทย์ชนบทเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขทบทวนจุดยืนนะครับหลังจากคณะรัฐมนตรีผ่านร่างพระราชบัญญัติความปลอดภัยทางชีวภาพโดยขอให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนก่อนที่ร่างกฎหมายฉบับนี้จะเข้าสู่การพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชรนุกูลเกียรติประธานชมรมแพทย์ชนบททำจดหมายเปิดผนึกถึงศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ขอให้แสดงจุดยืนจากร่างพระราชบัญญัติความปลอดภัยทางชีวภาพหรือร่างกฎหมาย จี เอ็ม โอ ที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา เนื้อหาในจดหมายตั้งข้อสังเกตถึงบทบาทของกระทรวงสาธารณสุขที่เพิกเฉยต่อการดูแลสุขภาพของประชาชนและไม่มีการทักท้วงต่อที่ประชุมครม.โดยเห็นว่าการตัดแต่งดัดแปลงพันธุกรรมมีความเสี่ยงที่จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ โดยเฉพาะการตัดแต่งโดยมนุษย์ที่นำส่วนของยีนของไวรัสหรือแบคทีเรียใส่เข้าไปในพืชหรือสัตว์อาจ พืชหรือสัตว์ จี เอ็ม โอ กับพืชหรือสัตว์พื้นถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติอาจจะเกิดการปนเปื้อนทางพันธุกรรมได้ที่ผ่านมามีความพยายามผลักดันร่างกฎหมายนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีมาแล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ในเนื้อหาจดหมายระบุว่านายแพทย์มงคลณสงขลารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้นแสดงจุดยืนคัดค้านชัดเจน ชมรมแพทย์ชนบทจึงเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขทบทวนจุดยืนต่อร่างกฎหมายความปลอดภัยทางชีวภาพนี้และใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ผลักดันให้มีการศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ อี เอช ไอ เอ และเปิดให้มีกระบวนการมีส่วนร่วมรับฟังความคิดเห็นก่อนที่ร่างกฎหมายดังกล่าวจะเข้าสู่ขั้นตอนของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ